โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกับผมนาย Frangwarriorch Channel เองนะครับ วันนี้รีวิวกับเกม Hero of the Earth นะครับ ซึ่ง patch ใหม่ก็ patch patch สามจุดหกจุดสามนะครับถ้าจำไม่ผิดก็มีอันใหม่มาคือโหมด เอ้ยมี quest quest มาให้ทำนะครับ ซึ่งจุดหมายของ quest นี้ก็คือการได้ร่างอวตารนะครับ เฟสทองคำนะครับ เห็นหลายคนบอกนะครับ แล้วก็อวตารตัวก็น่าจะเป็นของ Vision Hack นะครับ หรือเปิดไหมบอกไม่ได้ไม่ได้เปิดนะ ซึ่งภารกิจจะมีอยู่สองอันนะครับ ก็สามารถ refresh ได้หนึ่งวันต่อครั้งนะครับ ก็อันแรกผมเป็น Mid War Legend นะครับแล้วก็มา Duel of Dagger นะครับคือชนะด้วยฮีโร่เฮลโบนนะครับ ส่วน Mid War ก็ชนะในแผนที่ Mid War หนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งภารกิจเมื่อวานผมไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาทำกันนะ โอเค ห้องแชทก็สอบสอบไปสอบมาอย่างนี้นะ Windows มีอ๋อ Reader Reader คืออะไร ไม่รู้ ผมก็ยังไม่เคยดูเลย เนี่ยนะครับ เป็นห้าขาวอย่างนี้ ที่จริงมีนะครับ แต่ผมเน็ตขาดนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาสุ่ม quest ใหม่กันครั้งหนึ่งนะ General เล่นให้ชนะด้วยโซโล่หรือ Pusher เอ้ย Pusher นะครับ เอ้ย Pusher ก็ได้อ่านอะไรก็แล้วแต่เราต้องอ่าน Pusher ดิ ก็ Hero Pusher นะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ The Keeper of Forest นะครับ Keeper of the Forest นะครับ นะครับ หรือว่าโซโล่อย่างที่เห็นนะครับ โซโล่ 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 <laughs> นั่น <laughs> ตรงเป๊ะ อวตารตรงเป๊ะ แต่เล่นไม่เป็นเนี่ยสิปัญหา นะครับ เล่นบัตรไม่เป็นนะครับ ซื้อมาแหละแต่ไม่ได้เล่นนะครับ ก็เดี๋ยวรอผู้เล่นอีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่กับเอ่อใครหลุดปะวันนี้เราก็กลับมาอีกรอบนะครับ เรามาเล่นสาย เมื่อกี้นะครับ Pusher and Solo เราเอาโซโล่มานะ ก็ถ้าชนะ
แต่เองอะนะ
ถ้าชนะก็ได้นะครับ ถ้าไม่ชนะก็เรื่องของมันนะครับ
อืม
ต้องมาเล่นโซโล่เนี่ยเรา
ฟังมันแต่ให้แคนเซลพีเดว่าอยู่บนนะ
เออไม่เป็นไร
ฟังว่าจะพีเดของมันอยู่บน
มันมาดิกู slow แล้วหนีเลย กู slow แล้วหนี
สโลว์นี่แล้วกูละ
เมื่อของมึง เรื่องของมึง
โอ้ปล่อยกูตาย หยุดให้หน่อย
ใครไม่รู้ของใครไม่ใครหลุดไม่รู้แต่หยุดให้หน่อย
เพื่อนทีมเราเหมือนกัน
ใช่ทีมเดียวกัน
ใช่
เอาไว้เอาไว้ตาล่างนี้แม่งกระเท่เลยตลกเลย
เคนดูนาฬิกาฟินให้หน่อยกี่โมงอะ
ฮะ
ซูมดูนาฬิกาฟินให้หน่อยกี่โมงอะ
กูจะรู้ไหม
ดูดูนาฬิกาฟินดิซูมดู
มันใส่มันใส่ยังไงเนี่ยเจ็ดโมงเหรอหกโมงสี่ห้าอะไรของมันวะ
ไม่หมดไม่รู้จะโว้ย
พวกผมพวกผม
ของผม
อ๋อบอส
ใครอ่ะคุณต้นตาม
แล้วรหัสบอสอ่ะ
อันนี้รหัสผมยึดแล้ว
เพื่อนเพื่อนโบอสกับใครไม่นักเรียน
ไอ้หาใครเข้ามา ไอ้คนนี้ไม่รู้นะหัวเทา
ไหนไหน
เราเพื่อนเขาไม่รู้จักเหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับปล่อยเขาปะ
มาโหดทีมเพื่อนเฉย
โอ้โหซ่อมผมที่หนึ่งอ่ะ
อะไรนะ
นะครับทีมเราก็มาแล้วนะ
จะเล่นฮอนไหมครับ
เขาเขาแชทมาวะ
โอ้ย โอ้แม่งมาแล้วลองมานานแล้ว แดมก็เวลสบายเลยสเกลยังยังไม่เข้ามาเลย
สกาวยังเข้าอยู่
เคนคลิปหลุดช่างแม่ง
อะไรหลุดอะไร
คีบหลุดเหมือนกัน
ไม่ต้องหลุดหรอก <laughs> ไม่ต้องสนแล้วไอ้คลิปหลุดเนี่ย มันหลุดอยู่แล้วนักศึกษานักศึกษาเอ้ยไม่ใช่ละ
กลับไม่ทันเลย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยวเดี๋ยวติดเลทแน่ไอ้
อ๋อ กลับไม่ทัน
เจอกับอะไรเจอกับ
อ้าว
เพราะว่าเมื่อกี้มัน
เดโว ให้ตายเถอะ
ปล่อยสองตัวนะเคนเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเรากลับไม่ต้องถึงบอม คีปมาช้าเลยวะ
พีเดเตอร์ไม่ฟาร์มไอ้เหี้ยแถมออกมีถอยออกมานามาด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตลกแดก ตลกแดก
เขาแลจิ
ลาคลิปไปดูออโต้คลิปเล่นไป
เล่นไปแล้วกู
ไปไป
อ้าวเด็กเวนสวัสดี กำลังถ่ายคลิปอยู่มีอะไร
ไม่มีใจ
หืม
พี่เดเตอร์ไม่ฟาร์มอะ <laughs> ไม่รู้มันอาจจะสายโหด อาจจะมาสายโหด
อืม
มังกี้อย่าให้เกิดแล้วกัน
กำลังเคนฝากเข้าตัวแล้ว
เอาตัวอะไรล่ะ
เข้าตัว
กูช่วยมึงไม่ได้อะ <laughs> กูช่วยมึงไม่ได้นะ เอ้อว่าวแดก <laughs> ว่าวแดก <laughs> นะครับ
บอกเขา
โอ้ปิดเพลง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 
ปิดเพลงปิดเพลงเดี๋ยวรายการจะโดนแบนนี่ไม่เอา
<laughs> ไอ้กล้องหวัดดี นะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เอากูหลุดเลยบูม หลุดเลย ฟันชาร์จเลย
มาแล้ว
อ่าคุณเจมส์
อ่ะให้ยา
มังกี้
ไอ้คุณบอส
เดไวเลอร์โดน
แม่งดึงเข้ามาเลย
เปิดมาให้ยาเลยนะ
มันไม่กลับ
ฝั่งเราโดนนะ
ได้
ไอ้เบิร์ดโดน
ลูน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 เดโวไปเอาลูนแล้วเลือดมันน้อยไปเอาได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจนเจน
พีเอพีเอ
มันเอาเพราะเดโวขึ้นมาแล้ว
มามาสู้กับกูเหรอฮะ
เดโวแล้วผมบอก
สั่ง
เจนให้ไง
แม่งดึงอ่ะแม่งดึงอ่ะไอ้โถงลบลงลบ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 มันดักหน้ามันดักหน้า
เออพาติดพาติด
จบจบจบ
นี่ฮะแล้ว ดีไวเลอร์หายไม่มีใครบอกเลยหรือไง
บอกแล้ว
ดูดู
มึงยังไม่ฟัง
กดดูครับ
มึงยังไม่ฟังไอ้เหี้ยมึงยังไม่ฟัง
ไม่ค่อยได้ฟังใครสักเท่าไหร่
ไอ้บาทก็ บอกแล้วดีดีวอ เดโวมันขึ้นไปแล้วนะฮะ
เออเขาก็บอกเดโบขึ้นอยู่โอ้
มันได้เฮกด้วยตายไปซะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
ลวก
เพราะเมื่อกี้ไม่อยู่
โกหก
โกหก มึงอยู่ไอ้เหี้ยฟินบังคับอยู่ไอ้ตอนเราสู้กันเนี่ย เดี๋ยวเราน่าจะมาแก๊งเออ ทำไมข้างล่างพี่เดมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำไมเลยต้องมาแข่งบอล
มันบวกเพราะเดโวมันขึ้นไปแก๊งแล้ว
ใช่ แต่ผมไม่มี skill การเดโวอ่ะหรือมันการเป็นเวทป่ะไอ้ชาดึงมัน
สกิลสอง
เวทป่ะมันเป็นเวทป่ะ ท่าสอง
โอ้โหมันเวลหกแล้ว
เอ้ยท่าสามอ่ะ
เดี๋ยวแม่งดึง
ถ้าดึงมันกายภาพ
เกิน
ถ้าดึงมันกายภาพแต่ถ้ากินมันเป็นเวท
มันดึงต่อหน้าอย่างเงี้ยนะใครไม่จะพลาดละ
เจนตายไม่ตาย
ตายใครบอกกูไม่ตาย
อยู่หลังคลิปแล้วแหละเดี๋ยวแม่งดึง
ใครบอกกูไม่ตาย
เรากำจัดทิ้งอย่างเดียวแล้วนะมันก็ได้
เดี๋ยวผมเล่นฮอนด้วยเดี๋ยว
เออ
อุ้ยดึงอย่างไกลโดนแดดด้วย
เล่นอยู่ ตาย
มันดึงหน้าป้อมมันมาตรงน้ำเลยเหรอ
เฮ้ยเสียงนะคอม
ตัวหายไปนะครับป้อมก็เสร็จกูสิอย่างงี้
อะไรวะอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว
เชิญ
ข้างล่างสี่ตัว
อ้าวแล้วเลนบนหลัก
ศูนย์เนี่ย ไม่ละ
เลนบนเดโวขึ้นไปแล้ว
เบบี้เบบี้ สี่หก
อย่ายืนให้มันดึงเฉยๆแล้วกัน
แปดสี่
ดูแล้ว เชื่อป่ะถ้ารีไวเลอร์กินมันจะกินข้าวกล่องแล้วข้าวยิงติดว่ามันกินเองอยู่อย่างเงี้ย นี่ไง ยิงตีพี่ซ้ำดิวะไม่ติดวะ
เฮีย
โอ้โหเดบอน
สูงกูรู้มึงทำได้สูง สูง สูงอย่าเข้าไปมันดึงได้
ไม่ได้ มีรองเท้า
ไม่ได้ใส่กันเวทไว้ปะ
บอลได้ไม่มาช่วยบอลเลยเหรอ
โอ้ยข้างล่างแรงกูไปละ
ใครทำนกตายวะ
โอ้โหห้าเก้า
ซื้อของของ
ว้าวสองลูก แต่ยิงเจ็บแต่ยิงเจ็บอยู่ยิงเจ็บอยู่
ทำไมมันไม่อัพอันติให้วะ เทียมมันไม่อัพอันติให้วะดูดิ
อ้าวไอ้เหี้ยโดนคลิปไอ้เหี้ยโดนคลิป
บอลเด้มาช่วยบอลหน่อยเลย
<laughs> งงแป๊บ
ไม่ตาย เทียมมาช่วยนะ
ช่วยแล้วไง ช่วยยิงให้แล้วจากระยะไกล
มาน้ำหมดด้วยอะไรที่สำคัญ
กลับกันดีกว่ากลับกันดีกว่าเลื่อนหมดมาแล้วหมด
ไม่มีใครซื้อนกจริงเหรอ ใครทำตาย
ใครทำตายล่ะของมันตายตรงไหน
ไม่รู้นะอยู่เลนบนนะไม่เกี่ยวนะ
ข้างบน ข้างบนไม่ได้ใช้นกเลยนะ
ข้างบน ข้างบนไม่ได้ใช้นกเลยไง
ผมใช้ไปใช้ไปครั้งเดียวเองมาดูอีกทียัง
ตาย
ตายห่าแล้ว
นี่ไอ้นกเนี่ยเจอนกไปเนี่ยวาเดนขโมยไป
เออหวังว่ามาก่อนอยู่กับผมนี่หว่า โอ้ย
เนี่ยวาเดนเนี่ยมันเอานกไปอ่ะ โอ้ห้าตัวเลยเหรอครับท่าน
ต้องถุยไหม
เกณฑ์ไปช่วยไหม
ฮะ
สงสัยไม่ไปช่วยไม่ได้แล้ว
โอ้ยแตกไอ้เหี้ย
ได้โปรดซื้อนกด้วย
ไอ้กล้องมึงเล่นเกมไหมเนี่ย
ไป
ฮอน
ช่วยเพื่อนแล้วครับ
คุณคุณแคนซื้อนกสิ
ตุยแล้วเหรอ
คุณเป็น
ไป
ตุยแล้วเหรอ
ซับ คุณซับอ่ะ
เฮ้ยวันนี่ติดทางมัน
คุณชอบซับเนี่ย
โอ้ย
ซื้อนกเลย
อะไรวะ
เฮ้ยสกา
เดี๋ยวผมอัพเอง
อ๋อเฮ้ยสองคนนี้มันบ้าหรือเปล่าเนี่ยเดินเข้ามา
แชร์ด้วยผมจะอัพให้
ระวังโดนดึงนะเว้ยตอนนี้นะ
มันดึงผมไงคีปมันอยู่ข้างหน้าผมอ่ะ
เอาให้เรา
งูเฉียด
มันจะดึงมาเก้าเลย
เทียนซื้อหวานด้วย
ซื้อบาทอะไรไม่เอาเงินกูหมด
นะ
ใครเอาลิงกลับวะ
ใครลิงกลับล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครใครลิงกลับล่ะ
ใครเป็น
ระวังเฮ้ยไม่ใช่ถือไปเลย
กูนี่แหละ <laughs> กดผิด
วาเดนระวังนะ
ไม่ได้กินผมหรอกบอกให้
ถ้ามันอยู่เดี่ยวๆไม่เก็บมันก่อนวะ
มาได้แอมผมหลอกนะเดี๋ยวบอก
เฮ้ยเฮ้ย
สเกลสเกลวันนานายจะหมดแล้วนะ
หาชุดสอบ
เลยละ ฮะ ทำไรอ่ะ
ขออันนึงดิ
มันโดนสักนัดเหรอวะ
โอ้โห
ไม่โดนสักเอาโดนตัวนึง <laughs> โดนพีเดเตอร์
แรก
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
แรกแรกแรก
อ่าเข้ามาดิมาดิมาดิอยู่เยอะ
มาดิมังกี้มึงโดดได้ทีเดียวมึงล่วงเลยนะ
มาดิ เอาเกมเลย เสร็จ เอาว้าว อย่าตาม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  เอาตัวข้างหน้าก่อนดีกว่าไหมเชื่อผม ไอ้สูงไปไหนวะ
เออ
เอาดิมังกี้หลงแล้ว
โอ้ยมันดึงอ่ะ นั่นแหละสูงนั่นแหละ หมดหมดไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัว สูงไปยังไอ้สูงสูงแล้วไอ้สูงสูง
ทำไม ไอ้ทำไม ตีบตีบตีบ บอลมาแล้ว
นั่นแหละใช่
บอลมาแล้วบอลมาแล้ว เราขี่ละ
ทำไมเดโวมันต้องดึงผมเนี่ยผมทำอะไรผิดเนี่ย
เราขี่แล้ว
ลงเป้านิ่งไงเกม
โอ้
ขี่แล้วขี่แล้ว
เจ้าคือเป้านิ่ง
อุตส่าห์ไปช่วย
ตีบขี่ตีบขี่
เจ้าคือเป้านิ่ง
ตีนะไม่เปิดมันติ
บอกให้
มาเอากลาง
ดันคลิปบนต่อแล้วนึง
เงียบ
ภูมิภูมิกูเล่นเสร็จละ
อืม เดี๋ยวรอไปยาวๆเลยกล้อง
รอพวกพี่เล่นเสร็จใช่ไหม
ไอ้ซ่าเด่โว
ใช
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าหลบหลบ
งั้นกูไปเล่นฮอนเอ้ยงั้นเดี๋ยว
เกณฑ์ตัวตี
อ่
กูไปเล่นวอลซีรอนะเว้
นั่นไง
า
ย
เออ
เกียร์ทำไมเกียร์ทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวสัตว์
อ่ะ
มาหลังหน้า
ไม่น่ารัก
เนี่ยอย่าไปคนเดียวแล้วต้องจำไว้ครับ
ทำทุกอย่างเป็นอยากเปิด
เออ
ไม่ต้องทำไม่ต้องเปิดเลยไม่ต้องเปิดเลย
เพลงนี้ให้มันมากเลย
ไอ้เหี้ยเปิดเอ้ยจะดังป้อมจะจะดังป้อมเลย
เมื่อกี้ลงเว้ย
หายเดโวแม่งดัก
เทศโอ้โหใช้ทางนี้
เอ่อ
แล้วมันก็หายตัวไปไหนแล้ว
เออตัวไหมฮะเนี่ย
พี่ไปรอกันแล้วนะ
ซูเปอร์
เล่นตัวไหม
ไอพี อืม
ซื้อหวานก่อนซื้อหวาน
เออใช่มันต้องซื้อหวานเนี่ย
ปากแม่ง ปากแม่งไม่ใช่ซับแต่ต้องตื่นมาปากเก่งสัตว์อ่ะ
กูไม่ใช่ซับเว้ยกูโซโล่
เอาเล่นสายตุยดีกว่าเอาอ่ะ
ยิงทิ้งแม่ง
โซโล่กูไม่ใช่ซับ
แม่งเลยไปยิงทำไม
มันจะมีใครก็เดินทางนั้นวะ
ไอ้บ้า
ใครลงยุบไหม
วัตตี้ เค ยู เอ็น จี เนี่ย
รถแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ
ใครเขาลงยุบวะ
พาเขาเซิร์ฟวิ่งเราไปช่วยปั้น
ใครเขาลงยุบ
พาไปช่วยปั้น
ไม่โดนเลย
เฮ้ยลิงตายอีกแล้วเคน
ไพ่
ปั้นอาจวนเอง
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ได้ตายไม่
เขาตีแล้วปะ
ไม่ตาย
ได้ตาย
ใช้ลิงไม่ได้
มีคนใช้ลิงอยู่
เออ
ใช้ลิงไม่ได้
ใช้ได้เลยผมใช้อยู่
โอ้โหดีไวเลอร์เอ้ยเกมตี
แตกหมดละ
เฮ้ยบอลเนี่ยเฮ้ยช่วยกันป้อมยิงด้วยมัน
ไม่เข้าใจทำไมผมไม่ได้
มันอยู่นั่น
มันเป็นดวงชะตา
ไม่ตามเลยไอ้ตาม ตามหน่อยตายอ่ะตาม
ข้างหลังนั่นเลย
เออ
หน่อยตาย
ไม่เข้าใจ skill ก็หมดแล้ว
ดวงชะตาหรืออะไร เฮ้ยเมื่อกี้ใครกำลังจะได้พีเดวะบอกที
เอ้ยออกเตอร์ออกเตอร์
ผมนี่ไงโธ่ ลาช็อต
อะไรวะไม่ช่วยอะไรเลยโอ้
ดี
เมื่อกี้อยากรู้ใครเขากำลังจะได้พีเดและโดนล้าไปอย่าง
จ้า
ใครอ่ะ
นั้นแต่เราเฉยวะ
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้ยิงปุ้งบอก
เปิดเปิดเปิด
อยากจะรู้ใครมันแย่งพีเดผม
เปิดเพลง
เอ้าเมื่อกี้มันโดน skill เฉย
ก็เพลงที่เราเขียนกันตะเกียบ
เออไม่โดน
มังกี้อยากตามสุดฤทธิ์
อ่ะโดนต่อแรงไหมล่ะพวก
ไอ้เรา ตกเว็บพ่อมึงดิก็พิมพ์ใน ยูทูบ แค่นี้เอง เออ
เนี่ยไอ้ด็อกเตอร์ด็อกด้วยโฮเลอร์เนี่ยด็อกเตอร์หัวกล้วยเนี่ย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
ไม่โดนอะไรอ่ะ
ใบทีใบที
แล้วไม่ได้เลือดมานาไม่มี
เฮ้ยดีไวเลอร์
จอพี่ เอ้ยลิงอ่ะสเกล
รถแบบ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ยอะไรตรงนี้
อะไรกันเฮ้ย
ไม่จำได้ดีไวเลอร์มันยังไม่ออกตรงนี้ว่ะ อยู่ป่านี่แหละ
พี่วอลเลอร์วิ่งไปแล้ว
เอาเอารถออกมาเลย
ไม่มี
เดี๋ยวรอเสียงในห้องแชทแป๊บมันดัง
ไปกันเถอะ
โอเค
นี่ฮะอะไร เออ
อืมกอง
ป้อมกลางเดือป้อมกลางใกล้แตกนะ
เจอเด็กเอลอ่ะ เด็กเอลอ่ะเด็กเอลอ่ะ
อืม
เฮ้ยปั้นปั้นอีมันแดง
อุ้ยตกใจ เดี๋ยวมันเปิดเราคน
หลังธนาคารหรือเปล่าวะมันเหมือนดิดมา
ดึงโคตรไกลเลยเดโว
จะไกลไปไหม
ใครสร้างอะไรไว้หน้าบ้านวะเนี่ย
เนี่ยวิ่งเข้ามาทางในมันแดงเรื่อยๆอ่ะ
เปิดแมปเปิดแมป
น่าจะดีดมา
เฮ้ยอันนี้ตัวหลงป่า
คุมคนละประตูบ้านอาคุมประตูเอง
คำสั่ง B I B
มันมาอีกแล้วอ่ะ
ไอ้มันเหมือนล่นหนีไปว่ะ
เอ็นมึงกับกูกันป้อมสองคนไม่ไหวแล้ว
เออให้กูกันสองตัวใช่ไหมเนี่ยทีม ดีนายฮีทเอ้ยดีนายป้อมไปสูงเชื่อกูดีนายป้อม
รออยู่นะ
ไม่ทัน
ไม่ทัน
ไปบ้านเจอแล้วบ้านตำรวจ
ยิงแม่งอ้า โดนได้ไงวะ
เฮ้ยเทน
แตกแตก
เอาดิเอาดิสโลว์ เจ้า เจ้า
ไม่น่ารอด เดมปี
เข้ามาสวยงามสวยงามดำเปียดำเปียเด็กกูเด็กกู อื้อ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 
เดี๋ยวเราเปิดเองเดี๋ยวเราเปิดเอง
เด็กกูสวยงามมากตอนนี้ บนแตกล่างล่างล่าง
ออกเบอร์เซิร์กดีกว่าเรา
โอ้โหอะไรวะสิบห้าที
โอ้
วิชลี่ชนะภูมิ แน่แน่
เฮ้อดูดูที่ไฟไฟแบบนั้น
โอเคครับอย่างที่บอกนะครับ quest ทำเสร็จมันก็จะขึ้นมานะครับตอนนี้ quest ผมขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จไปครึ่งหนึ่งนะครับ
เสร็จแล้วภูมิ
เจ้าอ่ะ
ภูมิเสร็จ
อิน
เอบอน
แล้ว
เอนทิชูรี่
เฮ้ยภูมิเสร็จแล้ว
เอาแป๊บนึง
มันให้ผมเล่นชนะด้วยอะไร มันเขียนอะไร J K U N G L E
ไม่รู้สิ ครับงั้นเดี๋ยวเราจะอาจจะมี
คืออะไร
จี เอ็ม สองนะครับ
จังเกิลไงเอง
แตกหมดแตกหมด
มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
โบ
อุ้ยปั้นปั้นเหลืออีกสอง
โบต้องเล่นเกี่ยวกับสายฟาร์มอ่ะ
อาจจะมีเกมที่สองให้เรามาติดตามนะ
สายฟาร์ม
เออ
ครับว่าจะมีหรือไม่ถ้าไม่มีก็ขอกราบลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับ
อ๋อ แล้วผมฟาร์มเอง พีเดเลย